และแม่บ้านตำรวจเป็นบุคลากรที่มี
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนำเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอาสาสมัครจราจรแม่บ้านจราจรจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองนายจากสถานีตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีเข้ารับการอบรมการปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐานการกู้ชีพฉุกเฉินหรือ ซี พี อาร์ รวมถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการช่วยชีวิตในโครงการตำรวจจราจรกู้ชีพโดยจะได้รับความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในการประเมินสถานการณ์ผู้ป่วยวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานและการใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ซี พี อาร์ แอนด์ เอ อี ดี การฝึกช่วยเหลือผู้ป่วยสำลักอาหารหรือมีสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจเป็นการฝึกปฏิบัติเสมือนจริงแล้วนำไปช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุในนาทีชีวิตมาแล้วหลายรายจึงต้องการเพิ่มความรู้ให้กับกำลังพลเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับประชาชนนี้เพื่อสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาโดยไม่คาดคิดได้พลตำรวจตรีประสงค์กล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้ความรู้กับตำรวจจราจรแม่บ้านและอาสาสมัครจราจรเพื่อมีความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลาพบเหตุเจออุบัติเหตุประชาชนได้รับบาดเจ็บซึ่งทางแพทย์เดินทางยังไม่ถึงตำรวจจราจรสามารถช่วยเหลือในเบื้องต้นได้ก่อนที่จะนำส่งให้ทางแพทย์ได้รักษาต่อไป
เก้าสามสี่ออกปากสองครั้งค่ะเจอครั้งคือจมูกค่ะ อ่าเออหน้า ค่ะรับต่อค่ะ หนึ่งและสองและสาม